สวัสดีครับ ช่องพระแท้หรือไม่แท้ มีโอกาสได้นำเสนอวัตถุมงคลที่น่าสนใจ แต่ราคาและความนิยมยังไม่สูงครับ นางพญาสมเด็จเสน่ห์จันทรเกษม ห้าสิบ ปีวิทยาลัยครูจันทรเกษม ปี สองห้าสามสาม พระดีมีมาตรฐาน พิมพ์ทรง สวยงามอย่างยิ่งครับ จะสร้างขึ้นเมื่อคราวฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของวิทยาลัยครูจันทรเกษม โดยการจัดสร้างได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกในยุคสมัยนั้น ท่านประธานอนุญาตให้ใช้พระนามย่อของพระองค์ ไว้ที่ด้านหลังองค์พระครับ พร้อมยังประทานชนวนมวลสารใช้ในการสร้าง โดยชนวนมวลสารมีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ พิธีมหาพุทธาภิเษกประกอบขึ้นณอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร โดยมีพระเกจิอาจารย์เรืองนามเรืองวิทยาคมในยุคนั้นมากมาย มาร่วมปลุกเสกอาทิเช่น หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมาครับ หลวงพ่อหวย วัดห้วยทรายใต้ จังหวัดเพชรบุรี หลวงปู่ฤาษีตาไฟ วัดหนองทาละภู จังหวัดชัยนาท หลวงปู่แพ้ว ปวโล วัดลางหมัน จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อรวย วัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระธรรมมงคลรังสี วัดโพชัย จังหวัดหนองคาย รวมถึง พระมหาผ่อง สมาเลิศ ประธานพระพุทธศาสนาสัมพันธ์ประเทศลาว ซึ่งเป็นประมุขสงฆ์ของประเทศลาวครับจะสร้างขึ้นด้วยกันสามเนื้อครับ คือเนื้อสีแดง สีดำ และสีขาว นับเป็นพระดี พระเก่า อายุการสร้างเกิน สามสิบ ปีอีกนะครับ เปี่ยมความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง น่าแสวงหาบูชา พระดีราคาเบาที่หาไม่ได้แล้วในยุคปัจจุบันนี้ เพื่อนๆ ดูแล้วรู้สึกอย่างไรครับ คิดว่าเป็นพระแท้หรือไม่แท้ ก็ติชมหรือแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจริงๆครับ สวัสดีครับ